ขั้นตอนการแก้ไขเอกสารของเว็บกระทรวงแรงงานเมื่อเรายื่นสมัครไปทำงานเกาหลีใต้แบบออนไลน์ จะมีวิธีการยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกๆคนเข้าไปแก้ไขเอกสารเมื่อเจอสถานะนี้กันครับ อันดับแรกให้เราล็อกอินชื่อของตัวเราเอง จากนั้นให้เข้าไปเมนูที่ชื่อว่าดูรายการสมัครไปทำงานโดยรัฐจัดส่ง ให้คลิกที่รูปซองจดหมายครับ จากนั้นเราจะเห็นข้อความของเจ้าหน้าที่ครับ ที่จะระบุข้อความแจ้งเอาไว้ว่าเราต้องแก้ไขเอกสารส่วนไหนบ้าง เราก็ทำการอ่านรายละเอียดและทำการแก้ไขตามที่เจ้าหน้าที่แจ้งครับ ทั้งนี้เราควรจะมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับว่าเรากำลังแก้ไขเอกสารส่วนนี้อยู่ครับ จากนั้นกดคำว่าตกลง การแก้ไขให้เข้าไปที่รูปปากกาครับ คลิกหนึ่งครั้ง ระบบจะกลับเข้ามาที่หน้าหนึ่งใหม่ ให้เลื่อนลงไปด้านล่าง จากนั้นคลิกที่คำว่า ถัดไป เข้าไปที่หัวข้อบัตรประจำตัวประชาชน เลือกคำว่าแนบไฟล์ ทำการเลือกไฟล์ที่เราได้จัดเตรียมเอาไว้แล้ว คลิกที่คำว่า ถัดไป จากนั้นระบบจะพาเราเข้ามาหน้าที่ สาม สรุปคำขอ อ่านรายละเอียดข้อมูลและเลื่อนลงมาด้านล่าง คลิกที่ยอมรับข้อตกลง จากนั้นเลือกคำว่าส่งเรื่อง สิ่งสำคัญคืออย่าลืมเข้ามาตรวจเช็คเอกสารในระบบและชำระเงินครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนครับ